P H Y A T H A I A โอ้เธอช่างน่ารักกว่าใคร โอ้เธอน่ารักเกินไปไหม หัวใจพี่มันแทบละลาย ก็เพราะเธอคนเดียวรู้ไหม ถ้าได้เธอเป็นแฟนก็คงดี พี่สัญญาพี่จะดูแลอย่างดีกว่าที่เคย พี่จะไม่ทำให้ต้องเสียใจ ความน่ารักของเธอไม่เคยปราณีใคร ขอร้องนะเธออย่าไปน่ารักกับใคร ขอแค่นี้พี่ขอได้ไหม ยิ้มนิดเดียวก็ทำใจพี่หวั่นไหวต้องบอกตรงตรงรงรักเธออย่างแรง อยากได้เธอคนนี้มาเป็นแฟน ไม่ใช่ต้องการแค่ one night stand ไม่ใช่ต้องการแค่ one night man แอบชอบเธอมาตั้งนานแต่เธอไม่เคยรู้ แอบชอบเธอมาตั้งนานแต่เธอไม่เคยเห็น แอบชอบเธอมาตั้งนานก็คงเป็นได้แค่ friend แอบชอบเธอมาตั้งนานสุดท้ายก็ไปไม่เป็น
แล้วต้องทำยังไง ฉันต้องทำยังไง อยากได้เธอมาเป็นแฟนแล้วฉันต้องทำยังไง บอกรักเป็นพันครั้งมันก็ไม่ได้อะไร ได้ได้เก็บไว้ในใจไม่กล้าพูดออกไป
โอ้เธอช่างน่ารักกว่าใคร โอ้เธอน่ารักเกินไปไหม หัวใจพี่มันแทบละลาย ก็เพราะเธอคนเดียวรู้ไหม ถ้าได้เธอเป็นแฟนก็คงดี พี่สัญญาพี่จะดูแลอย่างดีกว่าที่เคย พี่จะไม่ทำให้ต้องเสียใจ อยากบอกว่าผมคนนี้ชอบพี่ตั้งนาน อย่าเพิ่งงอแงอย่าเพิ่งบอกว่ารำคาญ ไปเที่ยวด้วยกันไหมเดี๋ยวพาไปเที่ยวเชียงคานหรือเธออยากร้องแพ้เดี๋ยวพาไปเที่ยวเมืองกาญแล้วจะเอายังไงขอแค่เธอพูด